เสียงเราจะโดนว่า
ใช่
แอบ
ใช่
อยู่ที่ ของที่เขาเลือกแล้วกันอยู่ที่ข้างในดูซิว่าข้างในเขาจะเหมือนไหม
อ๋อ ทั้งนิ้วเลยแบบทั้งข้อเลย
จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมา
อ้าว
พร้อมกันพร้อมกันเอาไป
อาจุมา
อาจุมา
อะไรวะเนี่ย
วันนี้เขาจะมาเป็นฝาแฝดกับเวฟ1 วัน
หนึ่งวัน
ใช่แต่ตอนนี้
อ้าวอ๋อนี่คือทำตามแล้วฝาแฝดแล้วพูดตาม
นะคะทุกคนยังไม่เป็นฝาแฝดที่สมบูรณ์เห็นไหม
อ๋อ
เราก็เลยจะเปลี่ยนชุดเวฟค่ะทุกคนให้กลายเป็นฝาแฝดกัน
แต่จริงเนี่ยสงสัยหลายรอบแล้ว จริงเป็นฝาแฝดกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าดูดิขามีไฟที่เดียวกันเนี่ยขาซ้ายขาซ้ายใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ไป
เอ้า
โอเคเราไปเปลี่ยนชุดกัน
ใช่
อะไรวะเนี่ยคลิปนี้ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วคนคือ INFJ กับ INFJ อยู่ด้วยกันคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่ด้วยกันเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากความหวังไว้กับพี่อิงครับพี่อิงจะเป็นคนตอบโต้หลักของกล้องครับเดี๋ยวแล้วชุดอะไรมันดูเล็กจังอะ
นี่ไงชุดเดียวกัน
ใช่หรอไซส์เดียวกันเลยหรอ
ไซส์เดียวกันเลย
เฮ้ยมันยืดได้
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันดู อ๋อมันยืดได้ ใจเย็นนะเบบเดี๋ยวมันจะขาดเอานะดูยืดขนาดนั้นน่ะ
มาแล้ว
เป็นไง
เหมือนเลย
แต่งหน้าเหมือนกันด้วยนะ
เหมือนเหรอ
เนี่ยทาสีชมพูที่แก้มเหมือนกันอีก อันนี้นัดกันมาไหม
อันนี้บังเอิญบังเอิญ
นี่บังเอิญ กางเกงก็บังเอิญสีขาวเหมือนกัน
อ้าวบังเอิญ
อุ้ย
มีอันนี้ด้วย
อุ้ยดอกไม้
คุณหน้าเหมือนที่เคยรีวิวไปใน TikTok เลยนะ ใช่ไหม
รีวิวกิฟมี่
อุ้ยอุ้ยหนูเห็นหนูเห็น
เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของแท้หรือของปลอม
ไม่รู้ ของป้อม
อันนี้คือของแท้ค่ะทุกคนและอันนี้ก็คือของปลอม
ใช่ไหม
แท้
ของแท้ของแท้
อย่างนี้เหรอ
มันใช่จริงๆเหรอ
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เขาติดกันอย่างนั้นจริงเหรอ มาดูกันนะครับว่าฝาแฝดวันนี้จะรอดไหม
ต้องถ่ายใกล้ๆด้วย
อ๋อถ่ายใกล้ๆใกล้ๆวันนี้จะไปไหนกันครับ
วันนี้จะไปกินไก่
จะไปกินไก่อ๋ออยากกินไก่
ไก่ หนูชอบกินไก่
อันนี้ใกล้พอไหม
ไก่แบบไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อเหรอ
ปกติกินไก่ที่ไหนอะเรา
ร้านขายไก่
ขอบคุณ ปกติเป็นอย่างนี้กับพี่ตลอดเลยเหรอ
ไม่
เหนื่อยเหมือนกันนะ
อันนี้คือมันไม่มีสคริปต์ไงอาจจะต้องมีสคริปต์ให้น้องนิดนึง
อ๋อต้องมีสคริปต์เฮ้ยเราไม่ต้องมีสคริปต์หรอกเราเรียวๆทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วน้องเบบี้เป็นแบบไหนเพราะจะบอกนะว่าจริงๆสองคนเนี้ยคล้ายกันมากคือสมัยก่อนที่จุมม่าแบบอยู่มหาลัยอ่ะ
อ๋อ
แบบนี้เลย
ทำไมเหรอ
แล้วทำไมเขาเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้
การพูดอะไรต่างๆแบบนี้เลยอันนี้พูดจริงๆเป็นอย่างนี้เลย
จริงจ้า ถ้าทำให้เขาเปลี่ยนไปใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าทำให้แบบ เขาร้าย
คือจะบอกว่าก่อนๆจะมาเป็นแบบว่า introvert มากนะทุกคนแล้วก็จะแบบว่า
เฮ้ยหนูสวย
แบบน้องเบบี้เลย จะพูดน้อยก่อนๆพูดน้อยกว่านี้ไหม อันนี้ก็พูดเยอะขึ้นเพราะว่าเริ่มเจอเพื่อนๆเยอะขึ้นถูกไหม นี่เหมือนกันก่อนๆคือพูดน้อยมากแล้วพอมาเจอผมอ่ะผมก็ใส่ความ extrovert ให้เขาก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้แต่ใช้เวลานานนะคือประมาณจบปี 4อ่ะจุมม่าถึงจะเปลี่ยนไปต้องบอกว่าหลายคนชอบจุมม่าเคยโดนบูลลี่เพื่อนบูลลี่ว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นคนแปลกเพื่อนไม่คบเพราะแบบพอพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวทุกคนมันคือ
เสียงแบ๊วเสียงแบ๊ว
ใช่มันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เสียงแบ๊วจะโดนว่า
ใช่
แอล
ใช
ใช่
เบบี้ก็โดนเบบี้ก็โดนเลย
หนูนอนเต็มเลย
ใช่ไหม ก็อย่างเงี้ยก็จะโดนบูลลี่แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องบูลลี่แล้วคนคือมันเป็นปกติของคนคือมันอยู่ที่นิสัยคนปกตินั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเคารพแต่ละคนด้วยนะครับ
มันเบบี้ลองพูดเสียงใหญ่
อย่างนี้ใหญ่
อาจูมา
โอ้โหมีท่าด้วยมีท่าด้วยไหมเอาอีกรอบนึง
อาจูมา
แม่ไม่ได้เหรอ
มันไม่ได้ดูเสียงใหญ่ขึ้นเลยอ่ะเบบคือมีแต่ท่าที่มันใหญ่ขึ้น
พี่น้ำหนึ่งทำ
เอาต้องพูด baby baby
เบบี้
โอเครอ
อาจจะต้อง test หรือเปล่าเนี่ยแล้วถ้าเขาบอกว่าเขาเหมือนกันนั้นเขาต้องกลัวอะไรที่คล้ายๆกันด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่อยากรู้ไหมว่าเบบี้กลัวอะไร
เบบี้กลัวอะไร
เว็บก่อนเลย
เบบี้กลัวอะไร
ไปดูกันได้ที่ช่องหนูนะ
จบแล้ว
โอเค
ถ้าแบบนี้เบบี้
ถ่ายตอนนี้
หนูกลัวจิ้งจก
เฮ้ย
หนูกลัวว่า
กลัวแบบร้องไห้เลยมั้ยถ้าโดน
เอ้ยไม่โดนหนูไม่อยากโดน
กลัวขนาดแบบว่าเยลลี่เป็นตุ๊กแกไม่กล้ากิน
อืม
จริงไหมเนี่ย
หนูเคยโดนวิ่งไล่อ่ะ
แต่ จิ้งจกวิ่งไล่
เฮ้ยจิ้งจกเลยนะวิ่งไล่
ใช่มันเคยตกลงมาแล้วมันวิ่งไล่หนูอ่ะ
เฮ้ย พี่เข้าใจเพราะพี่ก็กลัวจิ้งจกแล้วจะมากลัวอะไร
เขากลัวทุกอย่างในโลกนี้ไปเลย จริงไหม
จริง
จริงเหรอ
จริงก่อนคือกลัวยุงด้วยคือยุงมาร้อง
เพราะว่าไม่ใช่อย่างนั้นผมแบบไม่กลัวไม่ให้กลัวมันแบบกลัวมัน
อย่างเงี้ย โอ้
อะกลัวแบบต้องไปตบมันก็เลยให้คนอื่นมาตบแทน
เอ้ยหนูก็ไม่ตบยุงเพราะหนูแบบไม่ชอบให้มือเลอะแล้วมันมีกลิ่นอ่ะ
ใช่ เอาคนละอันอันนี้กลัวบาป
วันนี้ไงวันนี้ก็เลยมาทดสอบ
ใช่
ความเข้ากันของฝาแฝด มาดูกันว่าฝาแฝดคนนี้จะเหมือนกันขนาดไหนลองพิสูจน์ทีละเรื่องจิ้งจก
แล้วพี่ว่าถ้าเกิดให้ทายตอนเนี้ยพี่ว่าเหมือนกันไหมเต็มร้อยพี่ให้อะไร
คือลุคเนี่ยเหมือนแล้ว อยู่ที่ ของที่เขาเลือกแล้วกันอยู่ที่ข้างในดูซิว่าข้างในเขาจะเหมือนไหม
อ๋อ
คือข้างนอกเหมือนแล้ว
คิดดี
หมายถึงจิตใจ
อ๋อ โอ้ก็ลงรายละเอียดหน่อยสิ
ใจ
เออลงรายละเอียดหน่อยนิดนึงโอ้โหพูดสักกว้าง
เมื่อกี้เบบี้ยังงงอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่ง get เมื่อกี้กัน
อ๋อเพิ่ง get
ไม่ตอนนี้หนูก็ยังไม่เข้าใจ
จิตใจเหมือนกันไหม
เหมือนถ้าเราเป็นคนดี มีน้ำใจ
เออต้องมีการ test ปะ
test
test ไงดี
เพลงก่อนเพลง
เพลงไทยหรือเพลงฝรั่งอ่ะ
เพลงไทยเอาเพลงไทย
ชื่อเพลงเหรอ โอเค
มันต้องเปิดให้ฟังกันด้วย
ใครก่อนใครก่อน
เปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกัน
เอาเปิดพร้อมกันนะ
อ่ะ 3 2 1
3 2
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูอีกรอบหนึ่งสิ สุชาติวงอะไรวะเนี่ย
หนูกด like favorite อ่ะ
โอ้โห
นี่เพลงอะไรเพลงที่ชอบ
ใช่
เพลงที่ชอบเหรอ
เฮ้ยเพลงเดียวกันเหรอ
ใช่ชอบฟังมากตอนอาบน้
ใช่ หนูฟังก่อนนอน
เฮ้ย
ฟังจริงต้องร้องได้นะ
ำเมื่อดวงใจไม่รัก
ใจไม่รั ก
ร้องต่อร้องต่อ
บินไปไกล
ร้องต่อร้องต่อ
ลอยลำไฟ หัวใจ
เราฟังใช่ไหม
เครียดแล้วนะเริ่มเครียดนะคลิปเนี้ยผมว่ามันเริ่มเครียดแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วชอบเพลงเหมือนกัน
challenge อะไรนะ
ใช่ก็เป็นแฟนกันนี่แหละ
อ๋อโอเค
challenge นั้น challenge ทดสอบ
challenge ทดสอบ
ความเป็นฝาแฝด เราต้องทดสอบว่าเขาวิดพื้นได้กี่ที
ชุดนี้เนี่ยนะ
ใช่ไหม
เอาดิ
เราใช้ เข่าคือ
ใช้เข่าเป็นพื้นเหรอคือ
ทำอะไร
คน
เดี๋ยวพี่
ไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ไง
ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ มาโปรดิวเซอร์สั่งมาแล้วครับคุณต้องวิดพื้น
พี่น้ำหนึ่งเล่าเลย
เริ่มทั้งคู่
เราเริ่มพร้อมกัน
ทั้งคู่ เอาเลยครับวิดพื้นยังไงเอ่ยได้กี่ทีความแฝด
ฮะ วิดพื้นครับ
อะไรเหรอ
เอาเลย
อะไรเหรอ
เอาเลย
ทำไมไม่ทำแบบนี้
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้
หรือมีท่าออกกำลังกายไหนไหม
หน้าพี่ดูสนุกก็เนี่ยตอนนี้หน้าดูแบบสนุก
เอาคนดูก็ได้รู้ไงว่าสองคนนี้วิดได้ไหม
อ๋อ
อยู่ๆพี่ก็ยิ้มอ่ะ
เฮีย
ปกติพี่ไม่ยิ้ม
ใช่
ใช่
3 2 1อะไรวะเนี่ยทางพื้นอะไรเหมือนกันอีกมันเป็นพื้นอย่างนี้เหรอ
โอเคไม่เป็นไร ไปต่อ
ทำไมเบฟถึงชอบกินไก่
นั่นเลย
ถ้าแบบอาหารเนื้อสัตว์ทั้งหมดชอบกินอะไรมากที่สุด
ชอบกินไก่กับเนื้อ กับแซลมอน พี่น้ำหนึ่งชอบกินอะไร
ชอบกินกุ้ง
อุ้ยกุ้งก็ชอบ
ใช่ไหมกุ้งอร่อยไปกินไก่กัน
ไปกินไก่
<coughs> ไปกินไก่
ใช่ ใช่
จะได้ไปไหมเนี่ยสองคนเนี้ยเอาไป
ทุกคนความเป็นเบฟนะทุกครั้งเขาจะเห็นเบฟแบบว่าเขาจะมี <coughs> เขาจะแบบไปไหนก็ขวดน้ำเว้ย
ใช่หนูเอาไป
ใช่เบฟจะไปไหนก็ขวดน้ำเสมอเลย
ไปข้างนอกหนูก็ถือไป
โอเค ไปกินไก่
ได้ขวดน้ำ
อ๋อนี่ ขวดใหญ่เลย
น้ำเขาแบบ
โอ้โหเขา ของแพงด้วย อันนี้ของแถม
ต้องกินแบบนี้มันจะกินอร่อยเยอะ
อ๋อคือ
บอกว่าถ้ากินน้ำแร่แล้วมันแบบจะได้กินเยอะ
อ๋อมันรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า
มันแพงต้องรีบกินให้หมด
ใช่ด้วยไป ทางนี้ไปไหนแล้ว
ๆพี่น้ำหนึ่งให้หนูเป็นพี่น้ำหนึ่ง
แบบนี้มันไม่ใช่พี่ นี่มันจีซู
เป็นฝาแฝดจริงไหมเราก็มาดูกันว่าเขาวิ่งรอบสนามเนี่ย
เขาบอกให้เรา
กันไหม
สนาม
คือมันจะเห็นภาพแล้วคนก็จะติดตาม
พี่เป็นไรปะเนี่ยแบบกับการออกกำลังกายตอนเช้า ทุกคนรู้ป่าวว่าเจอเบฟกี่รอบเบฟก็จะปล่อยมุม
รู้ไหมทำไม มีความลับ
เพราะว่า ทรงนี้สวยสุด
ถูกต้องจริงๆแล้วหนูทำตัวอื่นไม่เป็น
สีที่เบฟชอบที่สุดคือสีอะไร
หนูชอบสีชมพู
เฮ้ย
อุ้ย
ชมพูเต็มรถเลย
สีชมพู
ใช่เหมือนกันเลย
แล้วสีรองมา
สีฟ้า
ว้าว
แต่ว่าแบ่งเป็นสองฝั่งนะ
สีฟ้า
ใช่เบฟอะ
ก็แบบถ้าเกิด
หนูอะ
แบบ
หนูสีฟ้า
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเกินไปอ่ะใช่สีฟ้า เสื้อผ้าสีที่ไม่ชอบใส่ที่สุดคือสีอะไร
หนูไม่ชอบใส่สี
บ้าน
น้ำตาล
บ้านเดิม
เฮ้ย
จริงเหรอ
เหมือนกันเลย ใช่เพราะว่าใส่แล้วมันดูแบบ มันดูหมองๆป่ะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันจะเหมือนอะไรขนาดนั้นล่ะ
นั่นสิ
แบบชอบระบายสีป่ะ
หนูชอบระบายสีมาก
จริงเหรอ
ใช่หนูชอบศิลปะมาก
ชอบวิชาศิลปะที่สุดเลยป่ะ
ชอบที่สุด
จริงเหรอ เฮ้ยเหมือนกันเลย ใช่
ศิลปะมาก
ชอบมากชอบวาดรูป
หนูชอบวาดรูปชอบระบายสีชอบอะไรที่มันศิลปะ
ใช่ อันนี้ยังไม่เห็นเหรอ
ก็เห็นอยู่นะเนี่ยหนูต้องแบบเนี้ย
เฮ้ยอ๋อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงใส่ใกล้ทำไมใส่ตาสั้น
หนูใส่ตาสั้นอะทุกคน
ไม่เป็นไรเราทำคลิปให้มัน
แบบสั้นเท่าไหร่
200 150แล้วก็เอียง50 50
ลูกค้าจะไป
ยากเหมือนกันนะ
เท่ากันเหรอ
เท่ากัน ถ้าเขาใส่ตาสั้นเท่าเบฟเลย
หรอ เฮ้ย200นะ
150อีกข้างหนึ่ง
อุ้ยว่ะใช่
เฮ้ย
เขาทำเลสิกแล้ว
เดสซิตี้
เบฟมองไกลไม่ใช่อะไรนะมองไม่เห็น
ใครกินปูไหม
พัดเอาเลย
ปูกิน
ปู
พี่ชอบกินปูกล้ามมาก
จริงเหรอ
ใช่
ปูแบบที่มีกล้ามออกมา
ต้องกล้ามแบบนี้แหละ
กล้ามใหญ่ๆเหรอ
พี่ชอบปูกล้ามใหญ่ถ้าแบบตัวไหนกล้ามไม่ใหญ่พี่ไม่กิน
จริงปะเนี่ยพี่อิงทำไมปูกล้ามเล็กไม่กิน
ก็กินหมดนะ
อ้าว
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เป็ดกล้ามใหญ่ไหม
ต้องกล้ามใหญ่ทุกอย่างเลย
ไม่พี่เลยให้เราวิดพื้น
ใช่
นี่คือหลักฐานนะทุกคน
พี่อิงเลยให้เราวิดพื้นเพราะว่าชอบผู้หญิงกล้ามใหญ่
แล้วพูดอะไรดี
ไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรดี
อะไรอ่ะ
เราแบบว่า คิดไม่ออก
พูดอะไร
โอ้ยถ้ายูทูบไม่มีคันชนอ่ะจะเห็น moment อย่างนี้เยอะมากเลย
พูดตัดต่องงเลยจะตัดตรงไหนดี
ใช่
ที่เราเรื่องนั้นสิ
อะไรอ่ะ
ตอนที่ไปยิงปืนกับเพื่อนอะ
ไม่เอา
ไปเล่น
ทำไมเหรอพี่
หนูเล่าแล้ว
ต้องให้พี่เล่าพี่จะเล่าแบบว่า
ไหนไหน
ตลกมาก
ยังไงเหรอไปยิงปืนแล้วมันทำไมเหรอเบฟ
ที่ไปเล่นเกมกับเพื่อน3 คน
ใช่หนูอ่ะวันหนึ่งหนูไปเล่นเกมกับเพื่อนยิงสัตว์ประหลาดสาม คือเพื่อนหนูสองคนอ่ะตั้งใจยิงกันมาก หนูก็ตั้งใจนะหนูแบบตั้งใจยิง แต่ว่าพอแบบมันใกล้จะจบแล้วอ่ะเพื่อนหนูแบบ ได้คะแนนกันเยอะมากอ่ะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจ ใช่ไหมหนู
แล้ว
ว่าทำหน้าจริงจังมากอะ แต่คะแนนหนูอ่ะน้อยมากอ่ะ แบบแทบจะแบบหลักสิบอ่ะ รู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะว่าคือเขาให้กดปุ่มด้วยแบบอย่างเงี้ยแต่หนู
อ๋อ ไม่ได้กดยิง
ใช่หนูไม่ได้กดยิงแล้วหนูก็คิดว่าตัวเองยิงเพราะว่า เพื่อนหนูอะ เพราะว่าเพื่อนหนูอะกดยิงกันแล้วหนูก็คิดว่า ที่มันยิงตุ้มตุ้มตุ้มอะ
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่ของหนู แล้วตอนสุดท้ายเพื่อนหนูก็หันมาแล้วบอกทำไมหนูไม่กดปุ่ม แล้วหนูก็ปุ่มอะไรเหรอเพราะหนูไม่รู้
ก็เลยได้10มาเพราะว่า1คะแนน
ใช่
โอเคเป็นการเล่าเรื่องที่ขำมากกว่าตอนเล่าขำไปแล้ว 90% แล้ว
ลองเล่าตอนที่ไป train กับเทรนเนอร์
หนูว่าไปออกกำลังกายหนูแบบจริงจังมากอ่ะมีเทรนเนอร์ด้วยนะ แล้วหนูแบบไปทุกวันอ่ะ แล้ววันนี้วันหนึ่งอ่ะเทรนเนอร์หนูให้เล่นเครื่องใหม่ แล้ว คือมันต้องทำอย่างเงี้ยแบบต้องทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขึ้นมา
ใจเย็นเวฟใจเย็นก่อน
แต่หนูอ่ะทำแบบ
อย่างนั้นมันจะหนักมากเลยนะ
แล้วเขาก็บอกหนูล้อเล่นใช่ไหม
แต่เวฟจริงจังใช่ไหม
แล้วเขาก็ขำหนูหนูก็ขำหนูแบบหนูทำอะไรอ่ะ
ในที่สุดเราก็ฟังเรื่องนี้จนจบแล้ว
หนูเหนื่อย
เหลือมากเลย แม่มี่ชอบกินปะ
เราไม่เคยกินแบบนี้
จริงเหรอ
ใช่เพราะชื่อมันดูแบบแก่
มันเป็นอาหารที่แบบ
แต่หนูรู้ว่ามันมีประโยชน์
ใช่ แต่ว่ารสชาติมันอะก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะจะไม่อร่อยก็มันอยู่กลางๆอะเออลองแมรี่กินแปะก๊วยครั้งแรก ใช่ไหมมันจะอร่อยมันก็แบบ มันจะไม่อร่อยมันก็แบบใช่ไหม
ใช่
ใช่มันกลางๆอ่ะ
มันก็ไม่ได้แย่นะ
เออแต่มันก็
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
ใช่
ปูแข็งแรง
ปูต้องมีกล้ามเท่านั้น ไม่งั้นพี่อิงไม่กิน ไม่
ใช่พี่ชอบปูแข็งแรงพี่ชอบอะไรที่มันแข็งแรงแข็งแรง
อะไรที่มีกล้ามเยอะๆก็เลยอยากให้เบฟมีกล้ามก็เลยพาเบฟไปฟิตเนส
ใช่
พี่จะเปลี่ยนเบฟเป็นนักกล้ามเหรอ พี่อิงเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ก็เบบี้ขอไปด้วย ออกกำลังกายทุกวัน เบบี้ก็เลยแบบ อยากไปด้วย
อ๋อ อยากไปอยู่ใกล้ๆพี่อิง ทำไมทัดไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะทัดปล่อยเขาไปเล่นคนเดียวอ่ะ
พี่น้ำหนึ่งออกกำลังกายเหรอ
ใช่ที่หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านมีเขาคนเดียว เฮ้ยตอนที่เราไปถ่ายแบบกันนะทุกคนแบบอยากให้เวฟทำหน้าบึ้งมากเอาจริงๆเวฟเคยทำหน้าบึ้งปะ ตอนเวฟกดพี่อิงน่ะเวฟทำหน้ายังไง ไม่ใช่นะเวฟพี่อิงเวฟโกรธอ่ะจะหน้าบึ้งปะ
เบฟก็จะตาโตแล้วก็ถาม
เราโกรธเลยปะ
ไหนพี่ลองทำให้ดูหน่อย
นี่ก็ตาโตแล้วก็บอกทำอะไรมา ทำอะไรแล้วก็ถามย้ำๆอยู่
เรายิ้มปะ
แต่ยิ้มที่น่ากลัว
เป็นยิ้มที่น่ากลัวเหรอ
หนูก็ยิ้มน่ารักตลอดนะ
แล้วพี่เรียกอันนี้ว่าอะไรนะ
ข้าวไก่เหรอ
มันคือ ตีนไก่
ไม่มันคือเท้าไก่
จริงๆอ่ะจะบอกว่าเบฟเมื่อก่อนพี่ก็แบบเป็นคนไม่พูดคำหยาบเนาะนิดเดียวก็ไม่กล้าพูดเลย
หนูก็ไม่
สักนิดเลย แต่แบบอยู่ใกล้ทัดเกินไป ความที่อยู่ใกล้ทัดมากอ่ะมันทำให้เขาอ่ะเวลาเราอยู่ใกล้ใครเราจะเสพความเป็นคนนั้นเข้ามาแบบไม่รู้ตัวจริงๆเขาก็เลยกลายเป็นทัดขึ้นเรื่อยๆเว้ย ตอนนี้ก็เลยเป็นตีนไก่ไปแล้ว
โอเคหนูโตขึ้นหนูอาจจะเป็นคำนั้นก็ได้
ใช่เข้ามาแล้วทุกคนกินข้าวก่อน
ยัง
ไอ้ของเบฟเดี๋ยวให้เบฟกินโชว์มันคือเท้าไก่เมนูโปรด ลองเลย
นี่น่ารัก
มันอร่อยนะ ไม่ชอบ ทัดไม่ชอบแต่พี่ไม่ชอบกิน
อ๋อพี่ทัชชอบกินแต่พี่หนูไม่ชอบ
เฮ้ยเห็นอย่างนี้มันอร่อยมากเลยนะอันนี้จริงๆเป็นก่อนที่เรากลัว แต่พอกินไปเท่านั้นแหละ
พาเบบี้มากินไก่
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เบบี้ชอบกินไก่
จะมากับเราใช่
เห็นไหมมันทักทายมันเป็นการทักทายเราแบบ มันโบกมือให้เราอยู่ ทั้งนิ้วเลยแบบทั้งข้อเลยนั่นแหละ ดึงเลยดึงเลย
เฮ้ยไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยไปแล้ว
แล้วก็กัดเข้าไปเลยแล้วก็
ดูดแค่เนื้อ
เหมือน เอาเนื้อไว้ ไม่เอา กัดข้างในหน่อย นั่นแหละ
เข้า
เข้าไปเลย แล้วก็พ่นกระดูกมา
เหมือนวุ้นปะเหมือนวุ้นปะ
ขำอย่างนี้คืออะไร อันนี้คือ
เบฟโอมา เตรียมขายแล้วตอนนี้
แต่ว่าไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
ได้นี่แหละค่ะทุกคนพาเบฟมากินตีนไก่
บาบากี
ทั้งสองคนนี้จุได้เท่ากันไหม
กินได้เยอะเท่ากันไหม
จะเห็นภาพมากกว่า
หนูกินจุมาก
เขากินจุมากกว่า
โอ้ย
หนูอยากเป็นนักกินจุ
เอ้ย ตายละ
กินเร็วมาก
แล้วเนี่ยความเร็วว่าเร็วเป็นรูปแบบ
ยา
ทีที่สอง
ที่สอง
แม่กินไม่เอาเปล่ามาจาก
หนูขอ
ไม่เฮ้ยขนาดกัดยังกัดเท่ากันเลยอะลองวัดดิ เฮ้ย
อะไรมันจะขนาดนั้นนะ อร่อยเกินอ่ะ
เฮ้ยขนาดเขาใช้แก้มซ้ายเขาทั้งคู่เลยพี่ อะไรจะขนาดนั้นปะเนี่ย
ที่สาม
ยกออกมา
พี่อิงอยากให้หนูกินเป็ดปักกิ่งหมดร้าน
กินอย่างอื่นก็ได้แต่ต้องกินเท่ากัน
เฮ้ยเราต้องกินด้วยกันเท่ากันเลยเหรอวันนี้ เบบี้หนึ่งช้อน อาจุมม่าหนึ่งช้อน เราไม่กินผัก อาจุมม่าก็กินผัก ขอบคุณครับ
โอเคเท่ากันด้วยนะเท่ากันด้วยนะ
เอาคนละสองช้อนอ่ะ
เอาช้อนเดียว
สุดท้ายเราก็ให้เหมือนคนดูไงตัดสินว่าเหมือนกันไหมแค่แข่ง
มาดูคอมเมนต์
ป้าทำเองเลย
ปลาตัวเบลเลอร์ แต่ปกติจุมม่าชอบกินปลานะ เบฟชอบกินปลาปะ โอ้ ช้อนครับ
ช้อนปลาสองชิ้น
นี่ครับ
เหมือนเขากำลัง เลี้ยงอะไรสักอย่างเลยอะ
จ้า
ที่เหมือนกัน เราเก็บเหมือนกันเลย
เฮ้ยหนูตอบตะเกียบเหมือนพี่น้ำหนึ่งเลยอุ้ยถ้าตอบคือเหมือนกันเป๊ะอะ
มันจะเหมือนได้ขนาดนี้
นี่ว่าเหมือนกันด้วย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราสองคนรู้ใจกันแค่ไหนแล้วก็เหมือนกันแค่ไหนนะทุกคนด่านแรกก็คือน้ำเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำนะคะ
ใช่
ดูว่าน้ำอันนั้นอ่ะจะเป็นน้ำ
อะไร
รสอะไรรสเดียวกันไหม3 2 1เริ่ม
เขียนโน้ตไหม
เขียนโน้ตในมือถือเหรอ
โอเคได้เลย
เขียนโน้ตหรือว่าส่งมาให้เองก็ได้เดี๋ยวไปสั่ง ขออ่านกันอ่ะเดี๋ยวให้คนดูอ่านแล้วกัน เดี๋ยวพี่ห้ามมองนะ โอเค โอเค
เหมือนไหมอ่ะเหมือนไหมอ่ะ
เหมือนไหมเหรอ เหมือนแน่นอน
โอเค
ทุกคนเขาได้ข้อดีของของแท้แหละ ตอนแรกเขาว่าของปลอมมันเบา แต่ของแท้มันติดหัวกว่า อันนี้มันหลุดบ่อยมาก
โอ้นี่คือของแท้เหรอ
ใช่ แบบเครียดเป็นไหมอะเครียด
หนูเครียด
แบบเครียดกับอะไรมากสุด
ถ้าหนูเครียดหนูจะเครียด
โมโหหิว
เออไม่นะ
ไม่เหรอ
หนูอ๋อหนูเครียดว่าหนูจะกินอะไรดี หนูแบบเป็นคนที่เลือกกินอะไรนานมากอะสมมติว่าหนูจะกินข้าวตอน5 โมง
เออ
3 โมงหนูกดแกร็บแล้ว หนูเลื่อนดู ว่ามัน หนูเลื่อนดูว่า
แล้วก็เริ่มใช้เวลาเลือก2 ชั่วโมง
ใช่แบบไม่ต่ำกว่าชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปหนูก็ยังคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร
ต่างจากเขามากทุกคน ตื่นมาปุ๊บสั่งเลย
เฮ้ยแต่
สั่งเลยมีในใจตั้งแต่ตอนนอนอ่ะ
ใครสั่งชาเขียวข้าวโอ๊ต
เขา
ใครสั่งชาไทยนะ
หนู อันนี้หวาน
เป็นไงทุกคนคนดูว่าไง
ไม่เหมือนอะอันนี้
ไม่ทำไมพี่น้ำหนึ่งหล่อใหญ่อะ
เออ อ๋อมีมุก
ตลกไหม
วันนี้เขาโฆษณาด้วยไหมเนี่ย มีมุกตลกไหม
อ๋อ
เบบี้
ได้
มา เดี๋ยวเราไปวัดกันว่าสองคนนี้จะซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันไหม
ใช่ใช่
ไปดูกัน
ได้
มาครับภารกิจนี้ภารกิจอะไรเอ่ย
ซื้อเสื้อผ้า
ซื้อเสื้อผ้าโอ
ใช่แล้ว
นู่นแบบยืนติดกำแพงนู่นหันไปให้กำแพงเลย
หลับตาอยู่ โอ๊ย
หันมาดูวิว
หันไปกำแพง
นี่ไงติดกันเลย
หันดูวิว
ไม่ให้หันไปอย่างนู้นมา ตาจะมาเลือก
ชุดที่เขาจะเลือกในร้านนี้ก็คือ
แหวกอกนะ
อันนี้ค่ะทุกคน อยากใส่มานานแล้ว ถ้าเลือกเขาจะใส่อันนี้ สีขาว
โอเค อันนี้คือตัวตัดสินเลยนะว่า
ใช่กับกระโปรงตัวนั้น
จะได้เป็นฝาแฝดอะกระโปรงได้ใช่ไหม โอเคงั้นแปลว่าเสื้อกับกระโปรงให้เลือกคู่นี้ ไปน้ำตาเบบี้
ไป
ไป ไปซื้อเสื้อ มาดูซิว่าเขาจะแต่งจะซื้อเหมือนกันไหมเอาเบบี้เอ้ยเขาใบมาให้แล้วกระโปรงตัวหนึ่งแสดงว่ามันคือกระโปรง
อ่ะ หนูบอกเลยว่าหนูชอบใส่กระโปรงสั้นๆ เพราะว่ามันทำให้หนูขายาว โอเคหนูเลือกแล้วหนูจะเลือกอันนี้
โอเค
กับอันนี้
โอเค ก็น่า
เลือกแล้ว
อะไรนะเลือกอะไรไป
อันนี้
เฮ้ย
กับอันนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
จริงไหมอ่ะ
จริง
สีไหนเย็บสีไหนไป
จริงเหรอสีขาว
เฮ้ย กางเกงอันนี้เลยนะกระโปรงนี้เลย โอ้ my god
ไปดูในฟุตเด้ดู
จริงเหรอ
จริงเห
ในฟุตด้วย
พี่
รอ
อันนี้คือมันมีไม่ได้ดูไม่ได้แอบดูหรือคุยกันเลย
จริงๆ
ไม่ได้แอบดูไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลย
นะทุกคน อันนี้แยกเลยเฮ้ย เอาแล้ว นี่มัน
นี่มันฝาแฝด
ฝาแฝดที่ตามหากันมานาน
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เขามาแต่งชุดนี้กับเบบี้ EP ต่อไปคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย วันนี้ไปแล้วครับ
ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่หนูสิ
เอาปิดปิดปิดเบบี้
บาย
เฮ้ยมีคำถามหนึ่งอยากถามปกติแล้ว เบบี้ ขี้อาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ละ7 วันเหรอ
ใช่
ทุกวัน
ขี้ทุกวันเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนแล้ว อ่ะบอกกันสิคนขี้ เดือนละกี่ครั้ง
โอ้ย อาทิตย์ละครั้งก็พอแหละ
แล้วพี่ทัชชี่อ่ะ
อ๋อพี่ก็ทุกวัน เช้าเย็นด้วย
แล้วพี่อิงอ่ะ
เมื่อวานก็ 4-5 รอบเพราะท้องเสีย
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะพี่
เมื่อวานท้องเสีย
อ๋อ ตกใจ
โอปป้า and อาจุมม่ามี
มี เชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้